ไส้กรอกไก่แฮมไก่ นะครับอันนี้ อกไก่พริกไทยดำนะครับ อันนี้เป็นไก่นุ่มนะครับ หมูนุ่มนะครับอันนี้ สามชั้นสเต็กนะครับ สันคอพริกไทยดำนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดสังกะสีนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เป็นร้านบาร์บีคิวนะครับ ก็ราคาเริ่มต้นที่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศที่ร้านนะครับ คุณแม่ค้าก็กำลังย่างอยู่เลยนะครับ มีมีอะไรมาครับที่ย่างอยู่นี่ครับ
มีสันคอหมูค่ะ
อันนี้คือสันคอหมูใช่ไหม
สันคอหมู
ครับผม ไม้เท่าไหร่ครับสันคอหมู
ยี่สิบห้าบาทจ้ะ
ไม้ยี่สิบห้าบาทนะฮะ มีพริกมีสับปะรดนะครับมีมะเขือเทศนะครับ มีหอมใหญ่นะครับ นี่ ราคาบาร์บีคิวที่ร้านนี้ก็เริ่มต้นที่สิบบาท ครับจนถึงยี่สิบห้าใช่ไหมครับผม ลูกค้าเข้าตลอดนะครับ ทางร้านนี้มาขายวันไหนบ้างครับที่นี่
วันอาทิตย์วันเดียวค่ะ
วันอาทิตย์วันเดียวนะครับกี่โมงถึงกี่โมงนะฮะ
บ่ายสามถึงสองทุ่มค่ะ
บ่ายสามถึงสองทุ่มนะครับ ช่วงนี้ก็หกโมงแล้วนะฮะ ไก่สไปซี่เนี่ยขึ้นไม่ทันนะครับ
หมดแล้ว
อ้าวหมดแล้วด้วยนะครับโอ้โห ไส้กรอกไก่แฮมไก่ นะครับอันนี้ อกไก่พริกไทยดำนะครับ อันนี้เป็นไก่นุ่มนะครับ หมูนุ่มนะครับอันนี้ สามชั้นสเต็กนะครับ สันคอพริกไทยดำนะครับ แล้วอ่าวันอื่นนี้คุณไม่ค้าไปขายที่ไหนนะฮะ
อยู่ ซอยแบริ่งค่ะ ตลาดมิ่งซอยสาม
อ่าตลาดมิ่ง
ตลาดมิ่งแบริ่งซอยสาม
แบริ่งซอยสามนะครับอืม วันไหนมันนะฮะลงที่นั่น
อ่าทุกวันค่ะจันทร์ถึงเสาร์
จันทร์ถึงเสาร์นะครับลงที่นั่นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันอาทิตย์มามาเนี่ย
วันอาทิตย์มาตลาดนัดสังกะสีค่ะ
ตลาดนัดสังกะสีนะฮะครับ บาร์บีคิวนี่มีทำส่งไหมฮะ
มีค่ะมี
มีนะครับ เบอร์เบอร์โทรติดต่อเบอร์อะไรนะฮะที่ร้าน
อ่าศูนย์หกหนึ่งค่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
แปดสองห้าเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์ค่ะ
แปดสองห้าเจ็ดสี่
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์นะฮะ คุณพี่อะไรนะฮะ
คุณต้นค่ะ
คุณคุณเปิ้ลนะครับ
ต้น
ก่อนนะครับใครที่จะรับ วัตถุดิบนะครับไปย่างขายเองนะครับ เป็นบาร์บีคิวนะครับ ขายขายส่งนี่ ขายไม้เท่าไหร่นะฮะ
อ่ามีสิบบาทกับสิบแปดบาทค่ะขายส่ง
สิบบาทกับสิบแปดบาท อืม สิบบาทนี่เป็นเป็นอ่าอะไรครับ
สิบบาทจะเป็นหมูค่ะส่วนไก่จะแปดบาท
อ๋อ ทำหมูกับไก่นะครับ ลูกค้านี่เข้าไม่ไม่ขาดสายนะครับขายดี มีอยู่ สามสี่ห้าหกเจ็ดอย่างนะปกติเจ็ดอย่างนะครับตอนนี้เหลืออยู่หกอย่างนะครับ เตานี้เป็นเตาอินฟราเรดนะครับเป็นเตาอินฟราเรด
อ๋ออยู่นี่เองอ่ะ
แต่แต่ละวันนี้ลงเยอะไหมฮะ
พันกว่าไม้
พันกว่าไม้นะครับโอ้โห ไม่ธรรมดานะสุดยอดเลยครับพันกว่าไม้ ลูกค้ามารุมอีกแล้วนะ
ไม่ไม่โรยพริกไทยนะ ไม่ครับผม
เท่าไหร่คะพี่
เอ่อสามสิบสี่ครับผม
อันนี้น่าจะเป็นซอสใช่ไหมฮะ
อยู่ตรงนี้ประจำใช่
เอ่อทุกวันอาทิตย์ครับผม
เป็นซอสอะไรนะฮะ
พิเศษของทางร้าน
อืม ซอสสูตรสูตรพิเศษนะฮะ
เอ่ออยู่ตลาดมิ่งครับแบริ่งซอยสาม
นี่
แบริ่งแบริ่งเหรอ
ก็ไปดูตรงที่เดิมก็ไม่เห็น
<laughs>
ย่างก่อนนะ ป้าป้า
ไม้ใหญ่เลยครับมาแล้วยี่สิบห้าบาทนะครับ ลูกค้าก็มารวมเป็นรอบๆนะครับ ที่ทานี่เป็นเนยใช่ไหมฮะ
เนยค่ะเนย
ครับ ใช้เป็นเนยอะไรนะฮะ
เป็นเนยสดค่ะ
เนยสดนะครับ เนยสดเนยเทียมนี่มัน ต่างกันยังไงฮะ
ต่างกันที่ไขมันสัตว์กับไขมันพืชค่ะ
โอ้ ไขมันสัตว์ไขมันพืชนะครับ
ก่อนได้ไหมเดี๋ยวเจ๊ขอไปฉีก ขอไปฉีกไหม
ทางร้านนี้มีคนละครึ่งด้วยใช่ไหมฮะ
มีค่ะ
ครับ มีคนละครึ่งด้วยนะครับ
แต่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมวันนี้สองไม้นะครับ
หยิบให้
ครับ ครับสองไม้ครับผม
เหรียญเหรียญห้า
ก็จะมาทาซอสก่อนนะครับ แล้วก็โรยด้วยพริกไทยนะครับ ก็ถ้าลูกค้าคนไหนไม่เอาก็สั่งได้นะครับ ไม่โรยก็ได้นะครับพริกไทย
ลงบนเลยครับผม ตัวใหญ่ด้วยนะครับ ยกวางบนนี้เลย รอรอ ครับผม
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ